เนื้อหาในวันนี้ของเราคือเราจะมาพูดถึง 5 เพลงสากลที่ในตัวเนื้อเพลงเนี่ยมีความน่าขนลุกซ่อนอยู่ อาจจะไม่ได้แบบใช้คำว่าขนลุกทั้งหมดก็ไม่ได้แต่ว่า คือบางเพลงมันมีความเศร้า มีความ sad มันมีความ sad มันมีเรื่องของดราม่าเข้ามาผสมอยู่ในนี้ ซึ่งเราจะมาดูเนื้อเพลงเหล่านี้กันว่าทำไมชาวต่างชาติหลายๆคนหรือว่าคนที่เคยฟังเพลงเนี่ยเนื้อหามันสนุกก็จริง แต่พอ deep ลงไปถึงเนื้อเพลงเนี่ยทำไมมันถึง dark ได้ขนาดนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนไปสำรวจ 5 เพลงนี้กันกับ 5 เพลงที่มีความขนลุก มีความน่ากลัว มีความน่าหดหู่ซ่อนอยู่ครับ Ophtus รุ่น Spitfire Lens Amber แว่นตาเกมเมอร์ที่ผมใส่แล้วเล่นเกม ยิงคม และทำงานได้นานขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าใครมีค่าสายตาเนี่ยแวะไปวัดที่สยามได้นะ วัดละเอียดมาก เขาจะถามเราหมดเลยว่าสายตาเป็นยังไงล้าในช่วงไหน หรือว่ามีองค์มีเอียง หรือว่าสั้นน้อยขนาดไหนเขารู้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะตัดแว่น Ophtus ให้เหมาะกับทุกคนเลย แล้วก็ลูกค้าเก่าเขาดูแลดีมากนะครับ แล้วก็เห็นจงเห็นแจกกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้แจกลูกค้าเก่าเต็มไปหมดเลยล่าสุดแจก PS5 ด้วย ถ้าเกิดว่าใครซื้อแล้วใช้โค้ดสัมภเวศิลป์นะครับ SPWS นะเดี๋ยวผมจะ report ในทาง Ophtus ไปนะครับว่าเออเนี่ยมีคนใช้โค้ดด้วยนะอะไรประมาณนี้ สวัสดีครับผมเนสครับ คือก่อนหน้านี้เราได้ทำคอนเทนต์ 5 เพลงไทยที่มีความน่าขนลุกความน่ากลัวซ่อนอยู่ อันนั้น mood tone มันจะเกี่ยวกับความเป็นผีๆหลอนๆหน่อย ซึ่งเราทำไป2เวอร์ชันก็คือปกนี้กับปกนี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมได้รวบรวม 5 เพลงที่มันมีความน่ากลัว ความน่าขนลุก ความหดหู่ซ่อนอยู่ภายในเนื้อเพลงเว้ยซึ่งคือบางคนอะอย่างผมเนี่ยมักจะฟังเพลงสากลไม่ค่อยออกหมายถึงว่าเปิดฟังปุ๊บแล้วก็ไม่ได้รู้ทันทีว่าเพลงเพลงนั้นพูดถึงอะไรใช่ไหมเออจังหวะมันก็มันดีว่ะอะไรเงี้ยเปิดเอา feel เปิดเอา mood เพลงสากลนะแต่มันมีบางเพลงนะคือบางคนบอกว่าบางคนที่แบบเก่งภาษาอังกฤษมากฟังเพลงปุ๊บรู้เลยว่าเนื้อเพลงเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงมาเจอ5เพลงนี้ต้องแบบว่าหุ้ยแต่งแบบนี้จริงเหรอวะกล้าแต่งแบบนี้จริงเหรอเนี่ยซึ่งมันส่งผลกระทบอะไรหลายอย่างต่อสังคมมากๆในบางเพลงนะแล้วก็บางเพลงเนี่ยมันมีความ dark story ซ่อนอยู่ในเนื้อเพลงเว้ยซึ่งเราอาจจะต้องมองใหม่ว่าไอ้เพลงที่เราฟังแล้วมันสนุกสนุกกันเนี่ยกับเพลงสากลเนี่ยในเนื้อเพลงจริงแล้วถ้าเกิดว่าไปตามอ่านเนี่ยมันมีความ dark ขนาดไหนซึ่งหลายเพลงในทุกวันนี้ก็เหมือนแบบถูกเล่าถ่ายทอดผ่านมาจากตัวตนของตัวนักแต่งเพลงเองก็ได้เช่นกันนะซึ่งเพลงแรกที่เราจะมาพูดถึงครับคือ Pump Up Kicks ของ Forest the People คือเพลงนี้เป็นเพลงฮิตประมาณหนึ่งแบบว่าต้องคุ้นหูหลายคนมากนะถ้าเกิดว่าอาจจะเคยได้ยินตามห้างหรือว่าตามคาเฟ่เปิดอยู่บ้างนะแต่เป็นเพลงเก่านะซึ่งตอนผมทำสคริปต์ก็บอกไม่เคยได้ยินชื่อเพลงนี้แต่พอไปฟังอ๋อ โอเคเพลงนี้ซึ่งมันก็มีหลายๆเพลงที่ว่าเราไม่รู้จักชื่อเพลงนะแต่พอฟังคืออ้าวกูเคยฟังแล้วนี่หว่าแต่ไม่รู้จักชื่อเพลงเพลงนี้ถูกปล่อยออกมาในปี 2010 ครับแล้วก็ได้รับความนิยมเรียกได้ว่าทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะรวมถึงประเทศไทยก็ด้วยนะแต่ว่าบางคนอาจจะไม่เคยฟังคือ Pumped Up Kicks อ่ะคือมันเป็นสแลงภาษาอังกฤษคำหนึ่งนะที่ถ้าเกิดว่าเราแปลเป็นไทยเนี่ยมันจะประมาณว่ารองเท้า sneaker แพงๆเท่ๆอ่ะประมาณนั้นมันเป็นคำเรียกของเด็กวัยรุ่นPumped Up Kicks คือสื่อถึงรองเท้านั่นแหละและความน่าสนใจของเพลงนี้คือเป็นเพลงที่มี production ที่ค่อนข้างที่จะ perfect หมายถึงว่ากระบวนการสร้างเพลงเพลงนี้นะคือมีเมโลดี้ที่สนุกสนานติดหูมันคือครบองค์ประกอบของเพลงฮิตหลายๆเพลงบนโลกนี้ประมาณว่าถ้าเกิดว่าเรา list มาว่าเพลงฮิตหลายๆเพลงบนโลกนี้มันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างเนี่ยเพลงนี้คือแบบมีเกือบหมดเลยนะทีนี้เรามาพูดถึงเนื้อเพลงอันนี้มันคือเรื่องของเมโลดี้ที่เราพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมทีนี้เนื้อเพลง Pumped Up Kicks เนี่ยคือเขาเขียนจากมุมมองของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโรเบิร์ตนะซึ่งเขากำลังวางแผนขโมยปืนของพ่อตัวเองเนี่ยแล้วนำไปกราดยิงเพื่อนร่วมชั้นที่โรงเรียนไว้เนื้อเพลงในท่อนคอรัสเนี่ยเขาจะร้องซ้ำๆว่านะร้องซ้ำๆว่าพวกเด็กที่ใส่รองเท้าเท่ๆเนี่ยแน่จริงก็วิ่งกระสุนปืนของฉันให้พ้นสิอ่ะฮะนอกจากเนื้อเพลงจะสะท้อนถึงโรเบิร์ตที่มีความอิจฉาเพื่อนๆที่มีรองเท้าดีๆใส่ทั้งที่ตัวเองก็ไม่มีนะมันยังสื่อถึงการเป็นคนนอกสายตาของคนในสังคมของเขาอีกด้วยแน่นอนว่าเพลงนี้คือได้รับ reaction แบบหลากหลายมากๆทั้งเสียงชื่นชมว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ perfect ที่ฟังแล้วมันติดหูเลยอาจจะขึ้น top chart ในหลายๆที่เลยก็ว่าได้แต่ว่าอีกด้านของฝั่งของเสียงวิจารณ์แน่นอนว่ามันมีเรื่องของคำพูดที่พูดตรงไปผ่านเพลงถูกไหมมันมีเรื่องของปืนที่แบบว่าทำไมเอาคำว่าปืนเอาอาวุธมาใส่อยู่ในเพลงนี้ซึ่งเราไม่สามารถกีดกันอายุคนฟังได้มันไม่เหมือนว่าเราเปิด YouTube มาแล้ว YouTube จับว่า account นี้อายุต่ำกว่า18ห้ามดูคลิปนี้เลยมานะคือความเป็นเพลงความเป็นเรดิโอวิทยุเงี้ยคือเยาวชนสามารถฟังได้เองแต่ว่าทางของคุณมาร์คฟอร์เรสที่เป็นนักแต่งเพลงของวงครับเขาก็บอกว่า มันก็คือจุดประสงค์ที่แท้จริงของเพลงนี้ที่เขาต้องการจะสื่อคือเพื่อหาทางออกด้านปัญหาสุขภาพจิตและความรุนแรงของปืนที่เราอาจจะไม่รู้ว่าเยาวชนในทุกๆวันนี้ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะมีปืนจริงๆอ่ะคือเขาสามารถหาได้ไม่ยากเลยเว้ยเขาต้องการหยิบ point นี้ขึ้นมาให้สังคมเกิดการถกเถียงและก็พูดขึ้นมาเขาเปิดเผยในรายการสัมภาษณ์กับ CNN นะว่าเขาเขียนเพลงนี้จากมุมมองของเด็กโรคจิตเพื่อสร้างบทสนทนาเกี่ยวกับสุขภาพจิตของเยาวชนและผลกระทบของการขาดการเชื่อมต่อทางสังคมหรือว่าโดนกีดกันออกไปซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของการถูกบูลลี่แต่ว่าการที่คนอื่นมีรองเท้าเท่ๆใส่มีเสื้อแพงๆใส่แต่ว่าเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่ต้องมาโรงเรียนแล้วมาเห็นสภาพแบบว่าโดนแบ่งแยกชนชั้นด้วยสิ่งของหรือวัตถุนิยมที่เด็กคนอื่นใส่เนี่ยมันสามารถเกิดปัญหาสุขภาพจิตได้เหมือนกันคือเขาต้องการหยิบพอยต์เนี่ยขึ้นมาพูดด้วยแม้ว่าทางวงนะจะยืนยันว่าเพลง Pumped Up Kicks เนี่ยจะไม่ได้มีจุดหมายที่แบบจะเชิดชูหรือว่าสนับสนุนให้มีการกราดยิงกันขึ้นในโรงเรียนแต่ว่าในปี 2018 ครับมีเหตุการณ์มือปืนวัยรุ่นก่อเหตุกราดยิงในโรงเรียนในเมืองพาร์ทแลนด์รัฐฟลอริดาเว้ยและเอกสารจากรัฐบาลเนี่ยก็เปิดเผยว่าคนคนนี้เด็กคนนี้ที่ก่อเรื่องเนี่ยเขา search เพลง Pumped Up Kicks หลายครั้งก่อนเขาจะลงมือก่อเหตุ 8 ปีหลังจากการปล่อยเพลงทางวง Forest the People ครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า พวกเขาพิจารณาที่จะ retire เพลงนี้ออกอย่างถาวรออกจากอัลบั้มของเขาเอง มันอาจจะไม่ตรงจุดประสงค์ของที่เขาเขียนมาตั้งแต่แรกนะ ซึ่งส่วนตัวผมนะผมคิดว่าตัวเด็กที่ก่อเหตุที่ฟลอริดาเนี่ยเขาไม่ได้ฟังเพลงนี้และเกิดความคิดเกิดไอเดียขึ้นมาว่าจะต้องทำแบบนี้เหมือนในเพลงเพลงนี้จะก๊อปปี้ว่าตามสิ่งที่เพลงนี้พูดแล้วมานะ แต่ผมคิดว่าเขามีความคิดอยู่แล้ว แล้วก็เพลงเพลงนี้มันเหมือนเป็นแรงขับเคลื่อน คือประมาณว่าเขาอ่ะมีรถอยู่แล้วหนึ่งคัน เพื่อที่จะไปถึงจุดหมายก็คือจุดหมายคือการกราดยิงโรงเรียนใช่ไหมเขามีรถอยู่แล้วแต่เพลงนี้มันเหมือนเป็นน้ำมันที่ต้องขับเคลื่อนรถคันนี้ไปเหมือนแบบช่วยเติมเชื้อเพลิงเข้าไปแล้วก็เหมือนแบบฮึกเหิมอะเหมือนปลุกใจอะไรประมาณนั้นมากกว่าที่เขาจะฟังเพลงนี้ครั้งแรกแล้วรู้สึกว่ากูจะต้องทำตามอย่างเพลงนี้จริงๆเลยว่ะซึ่งทางวง Forest the People คือเขาก็พยายามแก้ไขนะถึงแม้ว่ามันจะผ่านมาเกือบ10 ปีแล้วก็ตามนะ เพลงที่ 2 คือ Stan ของ Eminem ครับศิลปินโปรดของผมเลย คือ Stan เนี่ยเป็นเพลงฮิปฮอปของ Eminem ที่แบบว่าปล่อยออกมาในปีประมาณช่วง 2000 ต้นๆนะความน่าขนลุกที่ซ่อนอยู่คือเนื้อเพลงที่เรียกได้ว่ามันเป็น storytelling ระดับตำนานคือ Legend Story เลยก็ว่าได้นะ ซึ่งเนื้อเพลง Stan นั้นนะมันมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับด้านมืดของความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินนะคือเนื้อเพลงเหล่านี้คนอาจจะยังไม่อิน เพราะว่าเราเป็นคนปกติไงเราทุกคนเป็นคนทำงานตื่นมาทำงานเย็นกลับบ้านนอนใช่ไหมแต่ว่าตัวเพลงเนี่ยถูกเล่า storytelling ผ่านศิลปินระหว่างศิลปินด้วยกัน แล้วก็แฟนคลับที่คลั่งไคล้มากๆจนเกินความพอดีขึ้นไป ซึ่งเนื้อเพลงนี้ครับถูกถ่ายทอดออกมาจากมุมมองของ Stanley Mitchell หรือว่าสแตนนะคือชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับที่คลั่งไคล้ Eminem มากๆ จน Eminem ต้องตั้งชื่อเพลงนี้ตามชื่อเขาเว้ยสแตนเนี่ยเขียนจดหมายหลายฉบับถึง Eminem ครับซึ่งเนื้อหาก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความยากลำบากต่างๆในชีวิตของเขาเว้ยทั้งการเป็นโรคซึมเศร้าการที่ตัวเขาเองเคยจะพยายามฆ่าตัวตาย การเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่แย่ๆ และก็ปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันร้าวฉานกับแฟนสาวของเขาที่กำลังตั้งครรภ์ด้วยนะ ปัญหาชีวิตของสแตนนั้นนะมันมี detail ที่เหมือนกับชีวิตจริงของ Eminem อยู่หลายจุดมากๆ จน Eminem รู้สึกว่าแฟนคลับคนเนี้ยเรื่องราวของคนคนเนี้ยมันแบบมันเหมือนมา trigger ในใจของเขาที่แบบทำให้เขา flashback ถึงเรื่องต่างๆ ที่แบบเขาเคยผ่านมานะ ซึ่งสิ่งนี้มันทำให้สแตน connect กับเพลงของ Eminem อย่างมาก และก็นับถือเขาเป็นไอดอลสแตนเขียนจดหมายฉบับแล้วฉบับเล่านะครับเขาเฝ้ารออย่างมีความหวังว่าวันหนึ่งเนี่ย Eminem ไอดอลของเขาเนี่ยจะเขียนจดหมายตอบกลับมา แต่ว่า Eminem ก็เลือกที่จะไม่เขียนจดหมายตอบกลับเขาสักที เนื้อหาในจดหมายของสแตนเริ่มรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆครับและก็ส่อถึงสภาพจิตใจที่ไม่มั่นคง ดูเหมือนว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการคือมันยังไม่ได้รับสักทีแล้วมันมีเรื่องของการไร้เหตุผลมากขึ้นเรื่อยๆในจดหมายนี้เว้ยในที่สุดคือสแตนคือก็มัดแฟนสาวแล้วยัดเธอเอาไว้ในท้ายรถของเขา แล้วอัดเทปคาสเซ็ตให้ Eminem ก่อนที่จะขับรถลงสะพานลงทะเลสาบไปเว้ยในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถเก็บเทปคาสเซ็ตที่สแตนบันทึกไว้ให้ Eminem เอาไว้ได้ครับเทปเนี่ยประกอบไปด้วยคำพูดสุดท้ายที่สแตนพูดนะสันนิษฐานว่าสแตนเนี่ยเสียชีวิตทันทีในขณะที่แฟนสาวของเขาเนี่ยหายใจไม่ออกและเสียชีวิตในท้ายรถก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงด้วยซ้ำไป เมื่อ Eminem ได้รับจดหมายมาจากสแตนในที่สุดใช่ไหมคือเขาก็ได้ตอบกลับแล้วก็ส่งหมวกพร้อมลายเซ็นให้กับแมทธิวคือน้องชายของสแตนนั่นแหละรวมถึงบอกให้สแตนเนี่ยทำตัวดีๆกับแฟนสาวให้มากๆและเตือนสติว่าไม่อยากให้สแตนเนี่ยทำเรื่องบ้าๆเพราะเขาเห็นในข่าวเมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อนนะคือทำให้เขารู้สึกแย่มากๆเพราะมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเมาและขับลงสะพานด้วยและมีแฟนสาวของเขาอยู่ท้ายรถและเธอกำลังจะตั้งท้องลูกของเขาอีกด้วยและในรถพวกเขาเนี่ยคือก็พบเทปและก็ไม่ได้บอกว่าเป็นของใครซึ่ง Eminem เนี่ยรู้เรื่องนี้รู้ข่าวดีนะว่ามันลิงก์กับตัวเองแต่พอลองคิดๆดูแล้วเนี่ย Eminem ก็นึกออกทันทีว่าผู้ชายที่เขาเห็นในข่าวเนี่ยมันคือคนคนเดียวกันก็คือสแตนนั่นเองเป็นแฟนคลับเบอร์หนึ่งเรียกได้ว่าเบอร์หนึ่งก็ได้ละมั้งคือเจ้าของจดหมายที่เขากำลังเขียนตอบนั่นเองนะซึ่งมันเป็นเนื้อเพลงที่ฉลาดในการเล่าเรื่องแล้วก็มีจุดหักมุมในตอนจบที่น่าจดจำมากๆแล้วก็ปัจจุบันนะครับคำว่า stan เนี่ยถูกนำเอามาใช้เป็นคำแสลงในอินเทอร์เน็ตที่ฮิตมากๆหมายถึงแฟนคลับที่คลั่งไคล้ศิลปินมากๆนั่นเองครับกลายเป็นต้นตอของเรื่องราวการเกิดวลีวลีหนึ่งหรือว่าคำคำหนึ่งก็คือ stan พูดถึง stan ทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนรู้เรื่องอะไรคือจะนึกถึงออกเลยว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกันกับ Stan กับ Eminem นะ ต่อมาคือเพลง The A Team ของ Ed Sheeran ครับแน่นอนว่า Ed Sheeran คือเป็นศิลปินแบบชื่อดังมากๆแบบโคตรๆติดอาจจะติด top 5 ของศิลปินในดวงใจที่ชอบของหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะเพลงนี้มันเป็นเพลง debut single ของ Ed ที่ปล่อยออกมาในปี 2011 ครับแล้วก็ทำให้เขากลายเป็นศิลปินชื่อดังอย่างรวดเร็วมากๆความรักของเพลงนี้คือเนื้อเพลงที่แบบมันมีเนื้อหาที่แบบค่อนข้างจะ inspire มาจากเหตุการณ์จริงๆนะโดยเป็นการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เธอเป็น sex worker แล้วก็ติดยาแบบหนักมากๆนะและเอ็ดเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับเธอคนนี้ระหว่างที่เขาไปทำงานอาสาสร้างสถานสงเคราะห์ให้กับคนไร้บ้านในเนื้อเพลงเนี่ยบรรยายถึงชีวิตที่น่าหดหู่ของผู้หญิงคนนี้ยกตัวอย่างเช่นนะเธอติดยาเสพติดมาตั้งแต่อายุ 18 ปีและมันทำให้สุขภาพร่างกายของเธอเนี่ยทรุดโทรมลงเรื่อยๆเธอใช้เวลาทั้งวันเพื่อเสพยาเท่านั้นก็คือ sex worker บวกการเสพยาวนๆอย่างเงี้ยซ้ำๆซ้ำๆนะครับคือเสพยาและขายบริการทางเพศไปเรื่อยๆนะครับแล้วตอนจบของเพลงก็คือก็สามารถถอดความออกมาได้ประมาณว่านะคือเธอเสียชีวิตจากการเสพโคเคนเกินขนาดหรือว่า overdose ครับ เพลงเพลงนี้ The A Team เนี่ยแปลได้ 2 ความหมาย ถ้าเกิดว่าเรามามองเนื้อเพลงจริงนะ คืออย่างแรกคือการรวมทีมกันของคนที่เก่งมากๆ กลุ่มที่ประกอบไปด้วยสมาชิกที่ดีที่สุด หรือว่าทีมเกรด A ในอีกความหมายหนึ่งความหมายที่ 2 ก็คือ Class A Drug หรือว่าการเสพยาเสพติดประเภท A ได้เช่นกัน ซึ่งเป็นยาเสพติดที่รุนแรงมากๆประมาณหนึ่ง ตัวอย่างยาเสพติดประเภท A เช่นเฮโรอีนโคเคนและก็ LSD นั่นเอง ซึ่งก็คือความหมายที่2นะคือเรื่องของ Class A Drug มันก็เป็นลิงก์กับผู้หญิงคนใช่ไหมถ้าเกิดว่ามองอีกความหมายแรกคืออ่ะพวกทีมเกรด A พวกเด็กตัวเนิร์ดเด็กตัวเก่งมารวมตัวกัน ซึ่งเพลงนี้ถ้าเกิดว่าเรามองเดียคือมันมีการซ่อน 2 ความหมายนี้ซ่อนอยู่ ซึ่งมันเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะมัน perfect ประมาณนึงในการแต่งเพลงออกมาแล้วแบบว่าสามารถมองได้ 2 มุมอะนะ ต่อมาคือเพลงที่ 4 ครับ If I Die Young ของ The Band Perry ถ้าเกิดว่าพูดถึงสไตล์เพลงนี้น่าจะเป็นเพลง country นะเหมือนผมเคยฟังนะ คือถูกปล่อยออกมาเมื่อปี 2011 แล้วก็เพลงนี้คือประสบความสำเร็จอย่างมาก ใช้คำว่าอย่างมากในต่างประเทศก็ว่าได้นะ แล้วก็ถือว่าเป็นเพลงที่โด่งดังมากที่สุดของวงนี้เลย คือเหมือนว่าเป็นเพลงขายของวงเลย If I Die Young เนี่ยเป็นเพลงที่มีเมโลดี้ที่ออกจะ สดใส bright ๆหน่อยแบบโทน major อะไรประมาณนี้ให้ความรู้สึกเบาสบายใช่ไหมประกอบกับเสียงใสๆของนักร้องนำถ้าเกิดว่าทุกคนไปฟังคือแบบโอ้มันฟุ้งฟิงมากมันแบบมันไหลมัน flow ฟังแล้วแบบรู้สึกอารมณ์ดีนะแต่ตัวเนื้อเพลงเนี่ยตัวเนื้อหาเนี่ยกลับมีเนื้อหาการฆ่าตัวตายครับเนื้อเพลงเนี่ยแต่งมาจากมุมมองของเด็กสาวคนหนึ่งที่คิดจะจบชีวิตตัวเองกับปัญหาตัวเองที่เจออยู่และรุมล้อมก็คือเลือกที่จะจบปัญหาด้วยวิธีแบบนี้และเธอก็สั่งลาอย่างละเอียดถึงสิ่งที่เธอต้องการให้เกิดขึ้นหลังจากที่เธอตายไปแล้วนะดังท่อนคอรัสหรือว่าท่อนฮุกที่ร้องประมาณว่าถ้าฉันตายตั้งแต่ยังเป็นเด็กเนี่ยก็ฝังฉันในชุดผ้าซาตินวางฉันลงบนเตียงดอกกุหลาบปล่อยฉันลงไปในแม่น้ำตอนรุ่งสางฉันออกไปด้วยบทเพลงรักคำว่าฉันออกไปด้วยบทเพลงรักคือออกไปจากโลกนี้เพื่อไปสู่โลกหน้าด้วยบทเพลงรักของเขาที่เขาชอบรวมถึงเพลงนี้เนี่ยยังมีการจินตนาการถึงชีวิตหลังความตายของเธอเองด้วยนะดังเนื้อเพลงที่บอกว่าเธออยากจะให้พระเจ้าเนี่ยทำให้เธอเป็นสายรุ้งเพื่อที่แม่ของเธอจะได้รู้ว่าเธอเนี่ยสบายดีเพราะว่าสายรุ้งก็เป็นสัญลักษณ์ของความสุขถูกไหมเป็นสัญลักษณ์ของความแบบฟ้าหลังฝนมันสมัครสวยงามเสมออะไรประมาณนั้นตัวเธอเองเนี่ยอยากให้พระเจ้าเนี่ยเสกเธอให้เป็นสายรุ้งเพื่อที่แม่จะได้เห็นว่าเธอแปลงสภาพเป็นสายรุ้งที่มีความสุขต่อทุกคนแล้วและก็ปลอบประโลมแม่ของเธอที่สูญเสียลูกสาวไปตั้งแต่อายุยังน้อยนั่นเองคือเธอก็มีความสงสารแม่ตัวเองที่ต้องสูญเสียลูกสาวตัวเองไปนะนักร้องนำแล้วก็ผู้แต่งเพลงนี้ก็คือ Kimberly Perry ครับเธอได้ให้สัมภาษณ์ว่าการแต่งเพลงของเธอเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากนักเขียนสไตล์โกธิกครับและเธอก็ยังได้รับแรงบันดาลใจมาจากวรรณกรรมชื่อดังเรื่องแอนแห่งกรีนเกเบิลอีกด้วยนะโดยในวรรณกรรมที่ว่านะคือมีฉากที่น่าจดจำเป็นพิเศษอยู่ฉากหนึ่งคือฉากที่แอนนางเอกของเรื่องเนี่ยนอนอยู่บนเรือแคนูบนเรือแคนูนะที่เธอมโนว่าเนี่ยมันคือโลงศพเรือแคนูมันจะเล็กๆใช่ไหมแล้วก็นอนราบลงไปประมาณนี้และก็ท่องบทกวีของอัลเฟรดเทนิสันซึ่งฉากนี้ก็ได้ปรากฏอยู่ในมิวสิกวิดีโอของเพลงนี้อีกด้วยนะครับ ต่อมาเพลงสุดท้ายเพลงที่ 5 ครับนั่นคือ Polly ของ Nirvana ครับ Polly อ่ะถ้าเกิดว่านับว่ามันเป็นระดับตำนานของวง Nirvana ไหมผมว่าก็ใช่นะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเพลงได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องอะไรใช่ไหมคือมันเป็นเรื่องราวคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกาโดยเพลง Polly นั่นน่ะคือแต่งมาจากมุมมองของฆาตกรนะถูกเล่าผ่านมุมมองฆาตกรที่มีตัวตนอยู่จริงๆที่ชื่อว่านายการ์เรตเฟนส่วนพอลลี่เนี่ยคือชื่อสมมุติของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเหยื่อฮะคดีสะเทือนขวัญนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 1987 ครับที่เมืองทาโคมาที่รัฐวอชิงตันเด็กหญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าพอลลี่เนี่ยอายุได้แค่ 14 ปีเท่านั้นเองได้ไปคอนเสิร์ตวงพังล็อกวงหนึ่งก็คือไปดูคอนเสิร์ตนะและก็ระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยคือเธอถูกนายเจอรัดเฟรนเนี่ยลักพาตัวไปเว้ยโดยการใช้มีดจี้บังคับให้ขึ้นรถโดยที่การเรตเนี่ยได้ข่มขืนและก็ทรมานเธอมากมายและก็มัดเธอเอาไว้บนเพดานของรถบ้านเคลื่อนที่เอามัดไว้บนเพดานนะซึ่งพอลลี่เนี่ยพยายามที่จะหลบหนีและก็หลบหนีได้สำเร็จครับเพราะว่าเจอรัดเนี่ยจะต้องหยุดรถเติมน้ำมันอะฮะจังหวะนั้นเองแหละซึ่งเขาไม่ได้วางแผนโซนนี้ไว้ว่าพอลลี่จะหนีเธอจึงใช้โอกาสนี้พยายามแกะเชือกและวิ่งเข้าไปในปั๊มน้ำมันนั่นเองและหนีได้ในที่สุดครับส่วนเจอรัดเนี่ยก็ถูกจับและก็จำคุกตลอดชีวิตเนื่องจากข้อหาของการลักพาตัวนั้นแล้วก็ข่มขืนพรากผู้เยาว์ซึ่งคดีพอลลี่ไม่ใช่เหยื่อรายแรกของเจอรัดด้วยนะครับมีการเปิดเผยว่าเมื่อปี 1960 เนี่ยเขาก่อเหตุลักพาตัวข่มขืนและทรมานพี่น้องคู่หนึ่งมาก่อนแล้วด้วยเหยื่อทั้งสองคนนะครับรอดชีวิตจากการเผชิญหน้ากับเจอรัดและก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานข่มขืนและก็ทรมานและถูกตัดสินจำคุกอย่างน้อย 75 ปีครับและเขาก็พยายามหลบหนีจากคุกถึง 2 ครั้งและในที่สุดก็คือเขาถูกปล่อยตัวในปี 1980 ด้วยการถูกลดหย่อนโทษจาก 75 เหลือ 20 ปีนะการที่เขาได้ลดโทษเนี่ยและการออกจากคุกเร็วกว่ากำหนดนะครับทำให้เขามีอิสระในการลงมือก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งซึ่งเหยื่อรายต่อไปหลังจากที่เขาออกจากคุกนั่นคือพอลลี่ครับอายุ 14 ปีในปี 1987 เองซึ่งหลังจากที่เคิร์ตสมาชิกของวงเนวาน่าเนี่ยได้อ่านเรื่องนี้ในหนังสือพิมพ์เนี่ยเขารู้สึกสะอิดสะเอียนเขาใช้คำนี้นะคือแบบสะอิดสะเอียนอะกับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากเขาจึงแต่งเพลงนี้เพื่อสร้าง awareness ให้กับเรื่องเรื่องนี้ นอกจากนั้นเนี่ยตำรวจยังเชื่อว่าเขาเนี่ยมีเหยื่อคนอื่นๆที่ไม่อาจจะโชคดีนะคือไม่ใช่เหยื่อทุกคนที่จะมาฟ้องร้องตำรวจเพื่อเอาผิดกับอาชญากรคนนี้แต่ว่าแบบว่ากลัวตัวเองแบบเสียชื่อเสียงและออกข่าวเนี่ยอาจจะมีเหยื่อคนอื่นๆอีกที่สังคมยังไม่รับรู้ซึ่ง2คนนั้นคือเด็กสาวชาวทาโคม่าครับ2คนที่ถูกฆาตกรรมไปแล้วด้วยนะครับในปี 1987 แต่ว่ายังไม่มีหลักฐานมัดตัวชัดเจนซึ่ง 1987 มันก็คือปีเดียวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพอลลี่เด็กสาวอายุ 14 นั่นเองครับเคิร์ตเนี่ยเลือกที่จะแต่งเพลงนี้ออกมาจากมุมมองของผู้กระทำผิดเว้ยจึงทำให้เพลงนี้นับเป็นเพลงที่มีเนื้อหาสะเทือนใจและก็รุนแรงมากๆครับ และนี่คือ 5 เพลงสากลที่มีความน่ากลัวความสะอิดสะเอียนขอใช้คำเดียวกับเคิร์ดนะคือความสะอิดสะเอียนความน่าหดหู่เรื่องของโศกนาฏกรรมการกราดยิงอะไรมาเนี้ยผมว่าเพลงทุกๆเพลงอ่ะมันจะมีเรื่องของการเสียดสีสังคมเรื่องของการสะท้อนอะไรบางอย่างออกมานะผมว่าเรื่องของศิลปินอ่ะหลายๆคนอาจจะคิดว่าตัวเองอ่ะดังแล้วใช่ไหมคืออยากจะให้ตัวเองเนี่ยชื่อเสียงตัวเองเนี่ยเป็นกระบอกเสียงเพื่อเล่าอะไรสักอย่างหนึ่งผ่านเพลงของพวกเขาและให้สังคมเกิดการ trigger เกิดขึ้นแล้วก็พูดคุยเกิดขึ้นอย่างเช่นเพลงแรกอ่ะ Pumped Up Kicks คือพูดถึงเรื่องของการกราดยิงใช่ไหมแต่ว่าคือจุดประสงค์ของวงอะชัดเจนนะเว้ยแต่พอแบบมีการกราดยิงเกิดขึ้นมีสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วฆาตกรแบบ search เพลงนี้ฟังอ่ะมันเลยทำให้สังคมมองว่าอ้าวก็มึงออกเพลงนี้ออกมาแล้วมันก็เลยเป็นการ support อาชญากรคนนี้ไปอย่างเงี้ยซึ่งตัวเพลงอ่ะ message ที่ถูกเล่าผ่านไปมันคือเพลงมันคือเพลงเนาะมันก็แบบมีไม่กี่ท่อนอะไรเงี้ยมันไม่สามารถที่จะบอก message ไปได้หมดว่าเราไม่ได้สนับสนุนอาชญากรให้กระทำแบบนี้เพียงแต่ว่าเราอยากให้สังคมถูกพูดถึงบ้างว่าเยาวชนถ้าเกิดว่าเขาจะมีปืนเนี่ยเขาสามารถหาได้ไม่ยากคือ message มันออกได้ไม่หมดผ่านเพลงเพลงหนึ่งที่มีระยะเวลาอยู่ประมาณแค่ 3-4 นาทีแถม 3-4 นาทีนี้คือมันก็คือเป็นท่อนที่มันวนซ้ำวนซ้ำอ่ะมันก็เลยเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมานะแต่ว่าส่วนเรื่องของการหยิบinspiration แบบ based on true story อย่างเช่นเรื่องของเคิร์ตอย่างเงี้ยที่อ่านคดีแล้วสะอิดสะเอียนขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็แต่งเพลงขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดจากความรู้สึกความน่าเกลียดน่าชังกับสิ่งนี้ข่าวนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วคือแต่งเพลงขึ้นมาเพื่อให้สังคมรู้ว่าการเกิดเรื่องแบบนี้คือแบบมันน่าหดหู่มากแค่ไหนในสังคมนะและนี่คือ5เพลงที่มีความน่ากลัวซ่อนอยู่ครับถ้าเกิดว่ามีเพลงโหผมว่าแม่งมีเยอะ <laughs> แม่งมีเยอะถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเพลงสากลที่มีความ dark story ซ่อนอยู่นะเดี๋ยวผมขอไปรวบรวมมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาเล่าทุกคนฟังอีกรอบนึงครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ดูจนจบครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ